สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจอัจฉริยะ นักสู้เพื่อประชาชน ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีใจความว่า มหากาพย์ฆาตกรรมอำพราง เด็กสามขวบ แห่งบ้านกกอก ดูจะกลายเป็นตำนาน ที่ผู้คนให้ความสนใจกันทั้งประเทศ เพราะผู้ต้องหากลายเป็นเซเลบคนดัง การเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กอายุแค่สามขวบ แต่ดูเหมือนจะมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ ตอนนี้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาไปแล้ว คือนายชัยพลวิภา เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะ ในอนาคต ต่อไปก็ไม่แน่ เพื่อที่จะต้องหาคนร้ายตัวจริงให้ได้ ดูเหมือนอุปสรรคจะมีเยอะมาก จึงทำให้คดีนี้ดูเหมือนมีเงื่อนงำ แต่ตำรวจก็มีเบาะแสและหลักฐานมามากมาย จนทำให้ออกหมายจับผู้ต้องหาได้ แต่ณเวลานี้ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัว น้องชมพู่เสียชีวิตอย่างไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะยังหาฆาตกรตัวจริงยังไม่ได้ ดูเหมือนคดีนี้ค่อนข้างจะลึกลับไปสักหน่อย แต่เราเชื่อหลักฐานการทำงานของตำรวจ และเชื่อกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ แฮชแท็ก อีกไม่นานคนชั่วต้องได้รับกรรม แฮชแท็ก เป็นกำลังใจให้ครอบครัวแม่น้องชมพู่นะคะ เชื่อว่าทุกคนมีคำตอบในใจว่าใครคือฆาตกรคดีน้องชมพู่ คดีนี้เป็นคดีที่มีผู้คนให้ความสนใจ เพราะผู้ต้องหากลายเป็นเน็ตไอดอลสังคมป่วยและสังคมมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อยากให้จับไวๆนะคะ เพจดังก็ได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า เหมือนกันเลยค่ะ รอนานเกินไป คนถัดไปบอกว่า รีบเลยครับ ท่านเป่าอัด รอนานเกินไปละ ตอนนี้มาถูกตัวแล้วครับ ใช่เหรอ คิดเหมือนกันเลย อย่างน้อยผู้เข้าร่วมขบวนการที่ทำน้องชมพู่ต่างอยู่ไม่สุข และดิ้นดิน ด่าว่าใน YouTube จนร้อนแรง เก็บทรงไม่อยู่จริงๆ เพจดังตอบกลับข้อความนี้ว่า เออเนาะ ยิ่งดิน ยิ่งเหมือน ยิ่งมัดเข้าไป คนถัดไปบอกว่า เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ อาจต้องใช้เวลา เพราะฝีมือฆาตกร ที่ซ่อนเงื่อนงำอำพราง หลักฐานด้วยความชำนาญ แต่กฎแห่งกรรมมีจริง คงอีกไม่นาน อดทนรอกันต่อไปค่ะ ขอให้บุญเก่าหมด กรรมจะตามสนอง ฆาตกรสักวัน เพจดังตอบกลับข้อความนี้ว่า ฆาตกรคนนี้เก่งค่ะ ทำลายหลักฐานเกือบหมด แต่ก็ทิ้งร่องรอยไว้ให้ตำรวจเหมือนกัน คนถัดไปบอกว่า ผมเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ ว่าออกหมายจับไม่ผิดตัว และจะมีคนข้างกายร่วมด้วย ก็เป็นไปได้ คุกคุกคุก จุกกรู ตอนนี้คงจะกระวนกระวายน่าดู เงินก็เริ่มหมดแล้วด้วย ให้เวรกรรม ลงโทษพวกมัน อย่างสาสม คนบาปยังไงก็หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นหรอกค่ะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ รอดูโฉมหน้า ฆาตกรจิตใจอำมหิตมากๆ คงไม่พ้น ไอ้ที่ทุกคนคิดไว้ในใจหรอกจ้า ขอถามค่ะ แล้วไอ้ผวยจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบนี้อีกนานแค่ไหนคะ ศาลจะตัดสินเมื่อไหร่คะ เพจดังได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า ตอนนี้ผู้ต้องหา ก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นแล้วค่ะ นอนเอาส้นตีนก่ายหน้าผากทุกคืน ฮ่าฮ่าฮ่าเชื่อมั่นในหลักฐานของตำรวจ และจากการวิเคราะห์ของคุณอัจฉริยะ อีกเรื่อง คือพิรุธของนายชัยพล ใช่ค่ะ ผู้ต้องหามีพิรุธมากมาย รอดูต่อไปคงอีกไม่นานนะคะ จะรอดูคำรับสารภาพค่ะ เชื่อว่ามันต้องมี ยังจำคำบอกเล่าจากหญิงลีได้ วันนั้นถ้าน้องชมพู่มาด้วย เขาคงไม่ตาย ต้องเป็นขาสั้นล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนนี้ให้มันปากแข็งไปเถอะ ขอให้มันได้รับกรรมที่มันก่อขึ้นมา เร็วๆด้วยเถิด สาธุสาธุ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก เช่นกัน โดยมีใจความว่า อยากทราบว่า ชามาเดาพีได้อะไรจากการกระทำค้ำชูไอ้เนในครั้งนี้ สเลดเป็ด ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขายเครื่องราง คิดเหมือนกันเลยค่ะ มันอยากได้ไอ้เนทำผัวละมั้ง หรืออยากได้น้ำมันหมูไอ้เนฮ่าฮ่าฮ่าเห็นมีตอนหนึ่งที่อัดออกมาพูดในรายการว่าดีนะ ที่ชามาเดานี้เชื่อแก เลยไม่หลงกลเข้ามายุ่งกับไอ้พวย แต่ทำไมชามาเดาก็ยังอยู่กับฝั่งมัน ไอ้พวย งง อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลกันนะคะ